อยากมีงานชุดทำตามช่างกบได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมช่างกบชวนทำรองเท้าแตะนะครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาตัดผ้า พี วี ซี นะครับ ตามขอบจิตเต้นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ ก็สำหรับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สี่แล้วนะครับ หลังจากที่เราแกะกระสอบนะครับ เป็นงานชุดนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาตัดผ้า พี วี ซี นะครับ ตามขอบจิตเต้ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ไปตัดด้วยกันเลยครับอุปกรณ์ของเราก็จะเป็นกรรไกรนะครับ วันนี้ ก็วันนี้เราก็ขั้นตอนแรกเราก็จะซอยก่อนนะครับ ซอยให้เป็นชิ้นก่อน แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ ให้เป็นชิ้นแบบนี้ก่อนนะครับแบบนี้นะครับ ซอยให้ได้แบบนี้หนึ่งเบอร์ก่อนนะครับ แล้วก็แยกไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับแยกเป็นเบอร์นะครับครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนในการซอยนะครับ นี่ เราก็จะซอยไว้เป็นเบอร์แบบนี้นะครับ นี่เรียงกันไว้แบบนี้นะครับ เป็นเบอร์นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเป็นการตัดนะครับ ตัดตามขอบจิเต้นะครับ แบบนี้ ไปตัดด้วยกันเลยครับ ตัดตามกรอบจิเต้ก็ไม่ยากนะครับ เราก็จะตัดแบบนี้เลยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัด ให้แนบให้ชิดนะครับ ให้ชิดกับโฟมจิเต้นะครับ ตัดไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ ตัดเสร็จก็จะได้แบบนี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนการตัดผ้า พี วี ซี นะครับ ตามขอบจิเต้ ก็จะได้มาแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็เรียงเป็นเบอร์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ถ้าหากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามช่างกบมาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่อาจกำลังมองหาอาชีพหรือเป็นอาชีพเสริมงานทำที่บ้านได้นะครับ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกบได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างกบสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ